สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตำแตงนะครับ อ้าวใส่พริกกันเลยครับ ไม่ใส่กระเทียมนะ
ตำแตงนี่ตำรักแรกพบปะคะ
ใช
เออ่
เพราะว่าแม่ไม่เคยตำให้ใครนะ
อืม อ่ะ น้ำตาลทรายแดง ผงนัวใส่เยอะ นัวอร่อยดี
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่ ใส่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยครับ น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊ก น้ำมะนาวคั้นสดครับ ใส่มะนาวสี่บีบนิดหน่อย มะเขือเทศ ถั่วฝักยาวครับ พี่น้อยขอช้อนหน่อย ลืมหยิบ
อันนี้อะไร
อันนี้ ปลาร้าสุพรรณนะครับ
ปลาแดกสุพรรณ
ทำเองใช่ครับปลาแดกสุพรรณทำเองนะครับ
ไป
หอมนัว
เป็นตอนๆเลย
ใช่ ชอบกินมาก อ่ะ ขอชิม ขอชิมนะครับ อืม แซ่บนัว อืม
อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย
วันนี้เมนูตำแตงนะครับ แล้วก็หมูกรอบ
ไป
เอ
อ่ะโคเลโคเล
โกเรโกเรคลุกเข้าให้เข้ากันครับ แซ่บมาก ขอกุ้งสดสักสามตัวแล้วกันอ่ะ
อืม
อืม
อือหือ
อืม ยั่วมาก นี่
โอ้โห
ปลาร้าสุพรรณนะครับ อร่อย ปลาร้าบ้านทุ่ง อ่า ตักกันเลย อืม น่ากินมาก ฝาก เอฟ ซี ทุกคนติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับ ชื่อเพจผัวอีแลนนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนมาอุดหนุนเสื้อกับทางเพจเราได้นะครับ โอเค โอเค
น่าทานมาก
ไป ไปกินกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณสอกินแซบแบบนัวๆนะครับ วันนี้เรากินเมนูตำแตงกันนะครับ ไปกินกันเลย หิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อืมทำไมไม่กินล่ะ
พี่บูมกินข้าวเช้ายังเนี่ย
กินแล้ว
อ๋อ อ่ะ
อันนี้คือมื้อเช้ารวบกับมื้อเที่ยงนะฮะ
ใช่ครับ ปลาร้าสุพรรณนะครับ นี
เราใช้ปลาร้าอะไรไหนดูซิปลากระดีเหรอ
่ปลาร้า ปลาปลานิลครับ
ปลานิล
ยั่วๆเลยครับ ไปกินกันเลย
หอมมากเลยอะ
หอม อืม
อืมกินท่ามกลางธรรมชาติ ไหนดูแตงสิ
อือหือ อือหือ ไก่ย่าง
ไก่ย่างอันนี้เป็นไก่
ไก่
ไก่สวนกวางใช่ไหม
ไก่ย่าง ใช่ เราขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
อือหือ
อือหือ แซ่บอร่อย พี่บูมหายไปไหนมานานเลย
หืมพี่บูมไม่ได้ไปไหนหรอก ไปขึ้นดอยมอชอมา
อืม เขาใหญ่ไปไหมเนี่ย
เขาใหญ่ไม่ไป ไหนสอนลองโฆษณาซิว่าเรามีอะไรที่เขาใหญ่
เราอยู่ฝั่งทางอ่าด้าน โซนเป๊ปซี่นะครับทุกคนใครที่ไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ แวะไปได้นะครับ ชื่องานอะไรนะ
อืม Big Mountain Festival
ใช่ ฝาก เอฟ ซี ไปเที่ยวได้นะครับทุกคน แวะไปอุดหนุนได้นะ
อืม
อือหือ อืม
ไก่ย่างของเราช่ำๆเลยนะ <laughs> แกงน้องสอแล้วฮะ
งงมาก
สวัสดีครับน้องดินสอ ไหนกินกินปลาร้าตอนๆสิกินได้เปล่า
เนี่ยเหรอ
เออไหนจุ่มๆอือหือ
อืมขอฉีกก่อนนะ
ฉีกก่อนอ่ะฉีก
<laughs> มันยังไม่เปื่อยอ่ะ
ตายแล้ว
อือหือ อือหือเนื้อยุ่ยมาก
กินแซ่บ
เอาไว้ก่อนแบบหนึ่ง
<laughs>
จะอร่อย
นะอันนี้อะไร
อันนี้หมูกรอบนะครับ อือหือ
หมูกรอบมันเข้ากับปลาร้ามากเลย
ชอบกินขนมจีนกับส้มตำ อือหือ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่ยังไม่ได้ติดตามเพจใหม่ของเรา ก็คือฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อเพจว่า ผัวอีแลนนะครับ อืม นี่ไงฉีกได้แล้วทุกคน
อืมไหนดูซิ อ่า
อืม
ขอถามที่มาของชื่อเพจได้ไหมอะผัวอีแรดใครแรดครับเนี่ย
ผัว
<laughs>
<laughs> ชื่อเพจผัวอีแลน
ใครแรดนะ
<laughs> ก็พอดีมันเป็นอ่า คือเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า ของเจ๊ตอกเจ๊ต๊อกแต๊กก็คือแบบว่าอะไรนะแรดแรดค่ะแรดแรดค่ะไง ก็เลยแบบเขาเลยบอกว่าเอาแบบอีแรดเข้าไปด้วย
อ๋อ อื
ก็เลยจังว่า
ม
ผัวอีแรด
นี่คือที่มาของชื่อนะฮะ
ใช่ เป็นเพจใหม่ของคุณสอนะครับ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ถ้าคนติดตามเยอะจะโดนยึดเปล่านะ
<laughs> ไม่แน่
ไม่แน่โดนยึดนะ
แต่ลองลองโฆษณาสิว่าเพจนี้เราจะทำอะไรบ้าง
เพจนี้เราก็จะ ขายของเสื้อผ้าของแห้งของกินของใช้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมแล้วเราก็จะมีคลิปตลกตลกมาลงเรื่อยๆเนาะ
ใช่ เอฟ ซี ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ เปิดสาธารณะให้ด้วยนะครับ อืม ไก่ย่างแห้งมาก
ไหนขอหมูกรอบหน่อยสิ
อืม อือหือ
<laughs> จุ่มเข้าไปจุ่มจุ่มจุ่ม อือหือดูดอย่างนี้เลยครับ
อือหือ เอฟ ซี ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจนะครับ ใครอยากคอมเมนต์คอมเมนต์แบบอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปตอบแล้วก็อ่านนะครับสำหรับวันนี้ขออำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย